เมียเป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี่
ให้ชีวิตใหม่แก่คนเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ ยาสมุนไพรตราเอ็นดี ปรึกษาปัญหาสุขภาพ โทร ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง แปด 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 เก้า
ลูกสมัครรักน้องมานานยิ่งได้ไม่ปานลูกสาวแม่เลย
กลับมาพบกันในช่วงที่สามของรายการตามรอยเพลงนะคะยังอยู่กับเต๋าอัมพพรค่ะ
ผมเอกชัยอบเชยครับและยังอยู่กับศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องนักแต่งเพลงลูกทุ่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับครูชายเมืองสิงห์ เอาละครับครูครับพูดถึงเรื่องของ ครูออกมาจากวงจุฬารัตน์ นะฮะแล้วก็มาทำวงเอง
ยังไม่ได้ทำเต็มรูปแบบ
ยังไม่ได้ทำ ครับ
พอออกมาปลายปี สองพันห้าร้อยสิบ
ครับ
ก็ มาตั้งเป็นวงเล็กๆเหมือนกับกึ่งคอมโบ
อืม ครับ
คือมีเครื่องเป่า แล้วก็มีกีตาร์ แล้วก็ มีแอคคอร์เดียนมีอะไรต่ออะไร
อืม
รับจ้างงานต่างๆโชว์ประมาณสองชั่วโมง
ครับ
ตามโรงหนังสลับหนังบ้าง
อืม
แล้วก็ หาทางไปบุ๊ก งานวัด
ครับ
แล้วก็ไปเล่นงานวัดจัดงานวัด
อืม
หาวงโน้นไปบ้างอย่างสามคืนก็หาวงอื่นมาแทรกวงเราเล่นไป
อื
ไปวงหนึ่ง
ม ครับตอนนั้นใช้ชื่อวงว่า
เนี่ย ใช้ชื่อวงหลังเขาประยุกต์
หลังเขาประยุกต์
คือจะเล่น ใช้นักดนตรีน้อยที่สุด
ครับ
แต่คนหนึ่งมีความสามารถที่จะ เล่นได้สามอย่างสามชนิด
อืม
อย่างพี่ชาญชัยบัวบางสอนเนี่ย
อ่า
ศิลปินแห่งชาติเล่นแอคคอร์เดียน
ครับ ครับ
แล้วกีตาร์ Spanish
อ่า
แล้วก็กีตาร์โซโล่ แล้วก็อย่างนักร้องของ
อืม
พอลูกศิษย์ลูกหารุ่นนั้นมันส่วนมากจะเป็นเพื่อนๆกันทั้งนั้นดุริยางค์ทัพบกทัพเรือทัพอากาศตำรวจ
ครับ ฮะ
ก็จะมี แซกแล้วก็เป่าคลาริเนตได้ต้องเป่าเทนเนอร์ได้อัลโต้ได้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วฉลองวุฒิวัยเป่าขลุ่ย แล้วก็ทำเป็ดทีเดียวสองตัวอะไรต่ออะไร
อืม ครับ อ่าออกเป่าทีเดียวสองตัว
แล้วก็ต่อเออแล้วก็ต่อตัวกายกรรม เป็นการโชว์ดนตรี
อืม ครับ
หลังจากนั้นก็แฟนเพลงให้การต้อนรับยุให้ตั้งวง
ครับ
ก็เลยเข้าไปหาครูมงคลอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เพราะว่า สมัยจุฬารัตน์เนี่ยครูนับถือหลวงพ่ออยู่องค์หนึ่งคือหลวงพ่อใหญ่อภินันโทจุลถ้ำคูหาสวรรค์ลพบุรี
ครับ
ก็ไปขอจาก หลวงพ่อ
ครับ
ให้ตั้งชื่อวงให้ทีเถอะผมจะเป็นศิษย์วงแรกของจุฬารัตน์เพราะจุฬารัตน์ตอนนั้นชักร่วงโรยไปแล้ว
อืม
ใครดังใครดังขึ้นมาเดี๋ยวออกไปตั้งวงเอง
ครับ
พนมนพพรก็ออกไปตั้งวงบุภาก็ออกไปตั้งวงศรีไพรใจพระ
ครับ
แต่ชายเมืองสิงห์นี่ออกด้วยความจำเป็นเพราะเรื่องมันภายใน
อืม ครับ
แต่เราจะไม่ฟื้นฝอยหาตะเข็บเพราะมันเลยไปแล้ว
ครับ ฮะ ฮะ ก็เลยเราออกมาไปปรึกษาหลวงพ่อว่าเดี๋ยวผมจะออกมาเนี่ยแต่ว่าผมเนี่ยยังเป็นลูกศิษย์จุฬารัตน์อยู่
ก็ งานจุฬารัตน์อยู่แล้วก็
อืม
คนอื่นออกครูก็เฉยๆแต่ว่ายามที่ชายเมืองสิงห์ออกมาเนี่ยครูน้ำตาตก
ครับ ฮะ อืม
พอขาดคนทำงานไปคนขาดคนป้อนเพลง ให้วงจุฬารัตน์
ครับ
นี่ก็สร้างนักร้องไว้เยอะ
ครับ
ทั้งแม่เนรมิตโคสิทธิ์นพคุณสังทองสีใสบุปผาสายชนคายตะไคร้
อืม ครับ
และครูก็ไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่า งั้นเอาคำว่าจุฬาทิพย์เนี่ย
อืม
ไปตั้งวง
ครับ
นั่นแล้วก็เป็นถือว่าเป็นวงแรกของศิษย์
ศิษย์จุฬารัตน์
จุฬารัตน์
อืม
นะก็ตั้งวงเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสอง
ครับ
แต่หลังข่าวเนี่ยตั้งวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ครับ
พอตั้งวงได้เจ็ดวันเนี่ย กะว่าต่อไปจะต้อง ประชันกับสุรพลแน่สุรพลก็เสียชีวิตแต่ก่อนวันที่สิบหก
ครับ
เลยมาตั้งเป็นจุฬาทิพย์
ครับ
พอจุฬาทิพย์เราก็เจริญรอยตามจุฬารัตน์ตลอด
อืม
แซกซีบลาสตีเครื่องดนตรี
ครับ ครับ
แล้วพอไปเอา ปีพาทรัตพลเครื่องห้ามาอีก
ครับ
เอามาผสมเครื่องดนตรีไทยเพราะเป็นคนรักดนตรีไทยพอสมควร
อืม ครับ
แล้วก็ ไปเอาโชคดีฟักผู้มาที่ดังปัจจุบันเนี่ยมา
ครับ
ที่ดังระเบิดเถิดเทิงนะตีระนาดตีอะไรต่ออะไรอยู่
ฮะ อืม
ก็ถือว่าเป็นวงชาดก
ครับ
เมื่อก่อนเขาใช้ชาโดเอานี่ชาดก
อ๋อเป็นชาดก
ชาดก
ไปปะทะกับชาโดมั่งอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเพลงต่อมาที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณพ่อนี่เป็นเพลงอะไรคะ
ตั้งแต่สมัยจุฬาทิพย์นี่ก็เพลงที่เรียกว่าโดดเด่นที่สุดก็มีทำบุญร่วมชาติ
อาค่ะ
อืม
ทำบุญร่วมชาตินี่ได้สองโล่พระทานจากงานกึ่งศตวรรษลูกทุ่ง
ครับ
จากสมเด็จพระเทพ
ฮะ
เมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบสอง
ทำบุญร่วมชาตินี่
แล้ว ทำบุญร่วมชาติ
พ่อเขียนเอง
เขียนเอง
ยังไงครับพ่อครับถึงได้มาเป็นทำบุญ
แต่ว่ามันมันเป็นผลงานร่วมกันมาเคล้าโครงของพระองค์หนึ่ง
ฮะ
ชื่อ สำริดศรีเผือก เป็นแฟนเพลงตาบอด
อ่า ครับ
อืม
เอามาให้ที่บ้านชอบใจเมืองสิงห์มากก็เขียนมาว่าชื่อเพลงเก็บดอกไม้ร่วมต้น
อื
อื
ม
ม
ทีนี้พ่อมีเคยมีความรักเรื่อง อกหักครั้งแรกที่สาวสิงห์เมืองสิงห์
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราฐานะยากจนเขาคนรวย
ฮะ
แต่จะชอบอ่านหนังสือเรื่องกามนิตวาสิถี
อืม
อืม
เลยไปเอาพล็อตอันนั้นมาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นชื่อเพลง ทำบุญร่วมชาติกับตักบาตรร่วมขัน
ครับ
กามนิตกวาสิถีเนี่ยเก็บดอกไม้ร่วมต้นกันมาในลานอโศก
อืม
ครั้งแรก
ครับ
ไม่ได้ต้องไปได้ภาคสวรรค์
อืม
แล้วสรุปเอาตรงนั้นแก้ทำนองใหม่ลือใหม่ท่านยกไว้ให้
ครับ
แล้วตอนหลัง ท่านเพลงเราดังขึ้นมาอะไรต่ออะไรท่านก็ ศึกจากพระมั้งได้ทราบข่าวแล้วไปเป็นสำริดลุ่งโรจน์
อืม
อื
ครับ
ม
นะ
ทำบุญร่วมชาตินี่ที่มาที่ไปของเพลง
ทำบุญร่วมชาติ นะแล้วก็หลังจากทำบุญร่วมชาติมามันมีเพลงหนุนมาตลอด
ครับ ครับ
จำมั่มเสียจริงน้องเอ๋ย
อ่า
แล้วก็ มันยกร่อง
อืม
แล้วก็แตนจ๋าพี่ไพไรวันมาจนกระทั่งตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย สิบสองเนี่ย
ครับ
ถึงพันสองร้อยยี่สิบสองนี่อีกเป็นร้อยดังเป็นร้อย
อืม
และอา
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝีมือของพ่อเขียนเอง
แต่ตอนหลังนี่พอเป็นวงจุฬาทิพย์เราดังมาเยอะแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็จะเยอะ
อืม
เราเปิดโอกาสให้ ผลงานร่วมเยอะ
ครับ
มาส่งเพลงมาส่งเพลงมาแล้วเราก็เอาอัดเป็นเสียงไม่ไม่ปิดกั้นใครเลยแต่ช่วยแก้ช่วยช่วยเกลาให้หมด
อืม
จนกระทั่งปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองถึงได้เลิกวง
ครับ
เด็ดขาด
ในยุคที่พ่อตั้งวงดนตรีจุฬาทิพย์เนี่ย มีนักร้องลูกศิษย์ของพ่อในวงเนี่ยมี
ที่ดังอพอติดได้แต่ไม่ไม่ถึงระดับขั้น
ใครบ้างอ่าฮะ
ติดลมมานะเขามีที่ร้องคู่กับพ่อก็เด็กๆชื่อเรไรนโคราชเดี๋ยวนี้ก็ยังร้องเพลงอยู่
ครับ เรเรไรนโคราชอืม
ที่ร้องคู่เพลงชะทิ้งนางน้อยกับพ่อน่ะโจะ
อืม
ครับ
ทิ้งนางกระทังทิ้งนั่นแล้วเขาโอเป็นคนอีสานนะ
ครับ
อืม
แล้วก็อีกหลายเพลงเพลงคู่กันแล้วก็มีทศ ทศพรหิมพานต์เงาเสียงคนแรก
ทศพลหิมพานต์
ทศพร
ไม่ใช่ทศพลคนละคนกัน
อ๋อค่ะ
อืม
อันนี้เขามาขอชื่อไป
ครับ
ขอเปลี่ยนทศพรหิมพานต์นี่ก็คือดาวไทยยืนยงที่ก็ไปอยู่
อืม
อ๋อที่เสียงคล้ายพ่อเลยนะดาวไทยยืน
อ่าแล้วก็หนุ่มเมืองไพรที่อยู่กับพ่อ
อ่า อ่า
นะพวกเนี้ย
ครับ
แล้วก็น้องนั้นยอดธงชัยหมอเอื้ออารีที่แต่งเพลงจำมั่มเสียจริงนะน้องเอ๋ยนะ
อ๋อครับ
เป็นทหารมาด้วยกัน
ครับ
แล้วก็นอกนั้นก็ตลก ที่อยู่กับพ่อ
ครับ
ดังแล้วก็รวยกว่าพ่อทุกคน นั่นคือตั้งแต่ เพชรโพทอง
อ่
ค่ะ
แล้วก็มิสเตอร์เบนซิน
า ครับ
มิสเตอร์โปสเตอร์แล้วก็มาที่ดังสุดนี่ก็พวกดีดอกมะดัน
อ่า
ดูดอกกระโดนสีหนุ่มเชิญยิ้มเนี่ยอยู่กับพ่อมาทั้งนั้น
ครับ
ตลกแล้วพอพ่อเลิกวงเขาก็ออกไปตั้ง แล้วก็หลวงพ่อผลวัดเชียงหวายนี่ก็ตั้ง ให้ชื่อคณะเชิญยิ้มให้
อ
พวกนี้
ื
อืม
ลูกศิษย์นะครับ
ม
ครับ หลังจากพ่อเลิกวงจุฬาทิพย์แล้วช่วงนั้นพ่อทำอะไรต่อครับ
ก็กลับบ้านแต่งงานใหม่ไงเพราะว่าพ่อเลิกกับแฟนเก่าเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบสอง
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นไม้มา หลายปี
ครับ
พอปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองก็ สองพันห้าร้อยสิบแปดก็แต่งงานใหม่
ครับ
แล้วก็กลับไปอยู่บ้านเลยไปไปสร้างบ้านให้แม่
อืม
แต่พ่อกับแม่ก็เสียหมด
ครับ
เลยไม่ไม่ยอมทิ้งสมบัติไว้ให้พ่อส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วก็อยู่เดี๋ยวนี้ก็ปัจจุบันที่บ้านสิงห์บุรีก็ยังอยู่
อืม
ก็แม่บ้านคนใหม่ครับ
ครับ
อืม รวมแล้วนี่คุณพ่อออกอัลบั้มทั้งหมดกี่อัลบั้มอะคะ
ไอตอนนั้นอย่าพูดเรื่องอัลบั้มเลยลูก
ครับ
เพราะว่า ถ้าอัลบั้มนี่ก็หมายถึงว่าคนรุ่นใหม่จะเรียกอัลบั้ม
อ๋อค่ะ
อืม
แต่รุ่นนั้นมันมีออกเป็นแผ่นๆเนี่ย
อืม
เหมือนแผ่นเขาเกลียบนะ
ครับ
<laughs> เขาเกลียบเว้า
ข้าวเกรียบว่าว
ไม่มีอัลบั้มสมัยนั้น
ครับ
นอกจากเขาจะไปซื้อ master เก่าแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นอัลบั้มเขาตั้งชื่อเมื่อก่อนไม่มี
อืม รวมๆแล้วผลงานเพลงของพ่อเนี่ยประมาณ ประมาณได้ไหมฮะสักประมาณกี่เพลง
อืมเฉพาะ ของพ่อล้วนๆเนี่ย เหยียบเหยียบพันเนี่ย แล้วก็มีเพลงแก้มีเพลง ผลงานร่วมกันอะไรต่ออะไรเนี่ย คิดแล้วต้องพันกว่าแล้วรับจ้างเขาร้องอีกต่างหากอะไรต่ออะไรเยอะเพราะว่าพ่อเป็นนักอัดเสียงที่มากที่สุดอะ
ครับ
อืม
นอกจากพ่อจะร้องเพลงแล้ว ยังมีผลงานการแสดงละครภาพยนตร์มีไหมครับพ่อครับ
ภาพยนตร์นะพ่อแสดงมาตั้งแต่หนุ่มแล้ว
อืม
อืม
ตั้งแต่ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า
ครับ
หนึ่งศูนย์
ฮะ
ตอนนั้นก็ เพลงบ้านไกลเรือนเคียง
ครับ
หอมหน่อย
อ่า
เข้ากับภาพยนตร์เรื่องแรกเรื่องเทพบุตรสิบสองคมที่เล่นกับพี่แอดสมบัติ
ครับ
เมธานีเพชรราชาวราช
ฮะ
แล้วมาเรื่องที่สองก็ ถนนน้อยเรืองงาม
อืม
แล้วก็ปลาบู่ทองทุกร้อยแปดนี่ก็ได้รางวัลสองรางวัล
ครับนอกจากภาพยนตร์แล้วละครมีไหมครับพ่อครับ
ละครมามีตอนที่ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก่อนจะได้ศิลปินแห่งชาติ
ครับแสดง
ให้มาเล่นมนต์รักลูกทุ่ง
อื
เป็นอยู่อยู่ในในกลุ่มตลก
มนต์รักลูกทุ่งอืม ครับ
อืม
ตัวดำเป็นเหนียงเงี้ยนะ
เอ่อยุคนั้น
<laughs> แล้วก็พอดีก็
ยุคนั้นยุคใครฮะที่เป็นพระเอกนางเอก
สรัญยู
สัน
สลันยู
อ่า
จำได้เพราะอันนี้ได้ดูค่ะ
อ๋อที่ที่พ่อเป่าแต่ในในนะฮะอ๋อ
อ่าแล้วก็ทองกวาว
อ่า
ช่วงที่คุณพ่อโด่งดังอะค่ะมีแฟนเพลงเยอะขนาดไหนคะคุณพ่อ
ก็ เรียกว่าไปที่ไหนก็มีแต่การต้อนรับของแฟนเพลง
อืม
อย่างไปเล่นในยุคสมัย ที่พอออกมาจาก จุฬารัตน์แล้วเนี่ย พอจะแต่งตัวชุดหางเครื่องเนี่ยเป็นชาวเขาทุกเผ่าเลย
อืม ครับ
ถ้าไปเล่นแถวเพชรบูรณ์แถวอะไรที่เคยประกาศไว้สองรอบเนี่ย
อืม
จะต้องเพิ่มเป็นสามรอบเพราะชาวเขาจะจะลงมาจากเขามามาแต่เช้ามันจะ
ครับ
เต็มเลยเพราะว่าเขาชอบวง
อืม
แล้วเราก็จะเล่นละครเพลงเป็นรีวิวสลับไปด้วย
ครับ
แล้วก็งานไหนถ้าหากว่ามีเป็นงานวัดงานวาเนี่ย ถ้าฝนฟ้ามันจะตก พ่อจะต้องไปกับวงตลอดใช่ไหม
อืม
รู้ว่าฝนจะตกพ่อขอออกก่อนเลย เขากลางเอาเอาเก้าอี้เนี่ยเทินหัวแล้วล่มกลางเขายืนดูอยู่ได้พ่อก็เล่นได้
อืม
แล้วไปเที่ยวหลังคนแน่นตลอด
ครับ
แฟนเพลงเขาประทับใจตรงนี้
อืม
อืม
เพราะว่าซื่อสัตย์ต่อหน้าที่
ครับ
แล้วก็ไม่สุกเอาเผากิน เป็นเป็นคนอย่างนี้เป็นคนรักงานจนกระทั่งเลยทำให้บางสิ่งบางอย่างก็ เรื่องภายในครอบครัวพ่อเลยก็ต้องขาดตกบกพร่องไปบ้าง แต่ว่า มันเป็นอาชีพที่ซื่อสัตย์สำหรับเราที่เราต้องซื่อสัตย์กับแฟนเพลงปากต่อปากนี่คือสิ่งสำคัญยุคนั้นนะไม่ใช่สื่อมากเหมือนเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
นะเดี๋ยวนี้ก็ อาจจะไปออกสื่อโน่นสื่อนี้อะไรต่ออะไรหรือก็กดไอ้อะไรอยู่ที่บ้านออกอะไรพอก็พูดไม่เป็นนะ YouTube YouTube อะไรเงี้ย
ครับ
อาจจะเป็นนั่นได้แต่สมัยก่อนไม่มี สมัยก่อนเนี่ยมีแต่จดหมายเขียนมาเป็นกระสอบ เราต้องให้เพื่อนทหารช่วยตอบแล้วเราก็เซ็นในคนที่ลายมือคล้ายกัน นะแล้วก็ส่งรูปออกไปกันเนี่ยมาสมัยก่อน
เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวของครูชายเมืองสิงห์นะครับตั้งแต่ยุคที่มีเพลงดังนะฮะหลังจากออกจากวงจุฬารัตน์ก็มาอยู่จุฬาทิพย์มาตั้งวงเป็นของตัวเองแล้วก็มีเพลงดังต้องบอกว่าเยอะแยะมากมายหลายเพลงด้วยกันนะครับช่วงหน้าเราจะกลับมานะครับอัปเดตชีวิตความเป็นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับว่าครูชายเมืองสิงห์ยังรับเชิญร้องเพลงอยู่ไหมและยังมีงานอดิเรกอะไรที่ยังทำอยู่บ้างนะครับช่วงหน้ากลับมาครับ
ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ลูกทุ่งสมถะ เอกเทศมาราธอน
ครับ
The Man City Lion Brewery Heavy Country The Red Monkey of สิงห์บุรีแลนด์
โอ้โห
ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี่
ยาสมุนไพรตราเอ็นดี ปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดี โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ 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 แปด เก้า เอ็นดี ดีจริงๆ
ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี่